เออ เจ้าก็มาเฮ็ดเอารายวัน
เพิ่นจ้างมาให้รายวันก็วันละสามร้อยมาตรวจเบิ่ง
มานั่งเบิ่งหมู่จั่งซี้ซื้อได้สามร้อย
จ้านั่งเบิ่งสิแล้วก็ผู้ใดบ่สินหางก็บอกเพิ่นสินผู้ใดใส่บ่พอก็บอกเพิ่นให้ใส่พอไปจั่งซี้แหมจ้ะ
เออ สำบายกว่าหมู่ตั่วซั้น
คือมาเฝ้าให้เพิ่นจั่งซี้แหมแม่
บัดนี้จัดการได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่หมู่กินบ่ยามวัน
บ่จ้ะคืออันนี้ของเพิ่นต่างหากของเพิ่นซื้อมาห่อไผห่อมันต่างหาก
ห่อไผห่อมัน หิวก็หิวกินไผกินมัน
จ้ามีหน้าที่นับอ้อยรายเงินแล้วก็เบิ่งว่าอ้อยนี่ฮอดหม้องใดจั่งใดของไผจั่งใดจั่งซี้แหมแม่
อ๋อ มาเป็นผู้จัดการเป็นผู้มาตรวจอ้อย
จ้าเพิ่นก็ถิ้มไว้จั่งซี้หนูก็เบิ่งให้เพิ่นแทนเพิ่นจั่งซี้นะ
อ๋อ ยามวันบ่สนุกนอนปานหยังติ
คันคันหน้ายาวยาวจั่งซี้ได้นอนแล้วแม่นอนบัดขี้เหียด
<laughs> เออ <laughs> เด้อ
นอนจนว่า
ฮอดยามตรวจจั่งค่อยไปตรวจติ
นั่นพู้นล่ะจ้า บัดนี้อ้อยล้มแฮ่งคัก
อา
อ้อยล้มก็นอน
อ๋อ ได้งานสำบายเดะ มื้อละสามร้อยก็หาละเอา
จ้ามื้อละสามร้อย
อยู่กินกับเจ้าของ
อยู่กินกับเจ้าของจั่งซี้ล่ะแม่คือเพิ่นนี่ล่ะ
อือ อือ
คันอ้อยล้มคักคันอ้อยย้ายแปลงดู๋ดู๋ก็บ่ได้ดอก
อา
ซุมตัดน่ะบ่ได้คันย้ายแปลงดู๋ดู๋ก็บ่ได้อ้อย
สั่วสิฮอดหม้องไปเนาะ
จ้าเออคันแปลงจั่งซี้นี่กับอั่นเทินไปขึ้นไปนั่นอีกแปลงหนึ่งหกไร่นั่นก็ได้อ้อยอยู่
อา
แต่มื้อหนึ่งเขาเจ้าบ่ขาดดอกมื้อละสามร้อยกว่าบาท
อา บัดคันสมมุติว่าตัดแล้วป่านนี้แล้วตอนเที่ยงจะว่าบัดยามแลงสิไปไสต่อไกลบ่บัดนี้ มื้อนี้
บ่จ้ะนี่ใกล้ๆกันนี่ในหมู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ ใกล้ใกล้กันหม้องหั้น
จ้า
อ๋อ แสดงว่าส่ำบ่ย้ายแล้วซั้นใกล้ใกล้หนึ่ง
จ้าซ้ำมาใหญ่ซ้ำพัก
ส่ำพักแรง
หนูก็กะว่าสิบางเที่ยงหรือบ่ายเที่ยงหรือบ่ายหนึ่งนี่ล่ะแม่แล้ว
อา ผู้ละหน้าละหน้าเนาะ
จ้าเพอมันถือผู้ละหนามันสิไปซ่าหมองอันเขาเวียนนั่นสายไฟน่ะแม่
เออมันได้
สิซ่าหมองนั่นล่ะ
เออ หม้องสายไฟเนาะ มันกองกันเนาะ
จ้าหมองสายไฟหมองล่มเขาอันเอารถขีบอันไถไปมันล่มมันมันบ่ให้มันลุกแห้ง
อา
อันนี้เขาเจ้าก็ปักอันนี่ขึ้นมันย่านลงเลยได้แม่ย่านลงแปะติดดินผุดได้สายไฟ
ยามมันถูกไฟรึแต่เก่า
บ่บ่บ่ได้บ่ได้ถือเลยมันย่านลงตะเกามันแหม่สายไฟหม้องนี้แม่แม่
โอ้บัดนี้เราเลยเฮ็ดขึ้นให้
จ้าเพิ่นเลยเฮ็ดขึ้นให้พอได้อั่นจุดไฟจังซี่แม่
เออ ก็คันเฮ็ดขึ้นให้แล้วก็สิอยู่จั่งซี้เลยแหละ
จ้าอยู่จั่งซี้เลยแหล้วหนูคิดว่านี่
อือ ดีเดะเนาะ มามีคนมาเฮ็ดสายไฟขึ้นให้
จ้า ซุมมัน
เขาก็เฮ็ดมักง่ายโพดสายไฟก็ดายเบิ่งแหน่เนาะสายโทรเลขศัพท์ก็เฮ็ดอยู่อยู่แต่ละมันเดือดร้อนผู้ให้อยู่เดะเนาะ
จ้าแม่นแม่นแม่ แม่นแม่
สิจูดสิหยังก็ลำบากอยู่เดะ มาเฮ็ด
แม่นคันโรงงานมันนั่นโรงงานมันบ่คือเก่าโรงงานปิดไว้เทิงมันโควิดเนาะ
มันใกล้ติดปิดไปอยู่นี่
ก็ใกล้แล้วเด้แม่เขาว่าสิ้นเดือนนี้ล่ะ
อ้อย จั่งว่าอ้อยยายรัตยังบ่ทันตัดอยู่นี่เห็นบ่นั่น เหลียวไปเห็นปลายอยู่เห็นบ่ นี่ล่ะ เหลียวเห็นปลายฟากกันไปนี่ฟากป่ามันไปนี่
จ้า ถามขายรถแม่ขายรถขายเลข
ขายแล้วเดะ ขายเพิ่นแล้วเดะ เพิ่นยังทันมาเอาอยู่นี่
ขายให้ผู้ใดแม่
ขายให้ อั่น พู้นทางบ้านกะเบี้ยง
อ๋อ
เพิ่น เพิ่นขายเป็นตันแหม เพิ่นจำไว้สองหมื่นแหม
อ๋อก็เลยสิท่าเพิ่นบัดนี้
ก็ท่าเพิ่นแหล้ว
ก็สิไฟไหม้คือกันนี่ล่ะเนาะ
เพิ่นว่าเพิ่นมาจูดแล้วหว่างฝนตกหั้นมันบ่ไหม้
ลูกว่า
บัดนี้เพิ่นสิแวไปไสต่อแหล้ว
จ้า
แต่ว่าป่าอยู่นาขายต่อเลยแหล้ว อั่น โอ๊ย เอาแต่ป่านี้เพิ่นก็เหลียวล่ะเงินสองหมื่นหนึ่งซั้นดอก
แม่นแม่
อันคันนานมาเอาหลายเราใจบ่ดีเราขายผู้อื่นแล้วมัน
จ้า
ขายเป็นตันเอาไว้ขายเป็นไร่เนาะ
โอ้ยลำใหญ่คักนะว่าแม่ว่า
แม่นอยู่
เดี๋ยวตนฮอดผู้ตัด
เออ <chuckles>
ส่วนเพิ่นสิได้แต่ละกอง
เออ
ลำใหญ่โพด
เออใครดอกมีมืออาชีพเหลียวเบิ่งแข็งมีแต่ผู้เป็นตาแข็งแรงอยู่ผู้อยากบักใหญ่
จ้า ยายเสียแดงๆแฮงคักนั่น
เออจังว่าเหลียวเบิ่งเอ้อคือคือยายยงบ้านตุข่อยแท้ซั่นเดะเลยแวเบิ่งซั่นเดะ <chuckles> แท้มันคนคือกัน
<laughs> ยายเสียแดงๆ
ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาเห็นเขาเจ้าอั่นถ่ายนั่นเลยถ่ายคลิป เขาในบ้านบ่ เออไปไปยายรัตถ่ายคลิปอยู่ สัมภาษณ์ผู้ จัดการตัดอ้อยอยู่นี่ <chuckles> ให้หมู่พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็ให้ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ
โอ้คือคือคือ
มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละค่ะหวัดดีค่ะ เบิ่ง
คือคือจังเคยได้ยินรายการเอิ้นลง
เบิ่ง
YouTube
เออ
ยายรัตมัดหมี่
เออ เปิดเบิ่งให้เด้อไปเปิดเบิ่งข้อยแหน่เปิดเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ก็คอมเมนต์ให้นำแหน่ <chuckles> ส่วนมากมีแต่คนเบิ่งซื่อบ่มีคนกดเป็นแหมมันเลยบ่ได้ยอดวิว
จ้า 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 ก็เลยบ่มีคนนั่นคอมเมนต์ให้ติ
เออ ปรากฏเคยได้ยินอยู่บ่
จ้าเคยเคยได้ยินคุ้นๆอยู่
เออ
เพราะหนูก็เป็นคนมักกันเบิ่งเขาเจ้ากินเขาเจ้า
เออ
ถ่ายนั่นถ่ายนี่ลงสินะ
ยายช่องยายรัตมัดหมี่ล่ะ
จ้า
อืม บอกมันเปิดสู่หมู่เบิ่งนำแหน่เด้อส่วน <chuckles>
<laughs> ว่ามีผู้ใดแหน่อยู่ในนี้ติ
แนะนำให้ เออแนะนำช่องให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่แล้วข้อยถ่ายเจ้าลงแล้วเจ้าก็ไปเปิดเบิ่งเจ้าของแหน่ตั่ว <chuckles> ช่องยายรัตมัดหมี่ <chuckles> เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นหาแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ
จ้า